PIGER WORKS แบรนด์กางเกงยีนที่เกิดขึ้นจากความหลงใหล เรื่องราวของ PIGER WORKS เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 2010 จากวิศวกร 2 คนที่รักและหลงใหลในเสน่ห์ของบลูยีนร่วมกันสร้างแบรนด์กางเกงยีนและโรงงานของพวกเขาขึ้นมา ชื่อ PIGER WORKS มาจากปีเกิดตามนักษัตริย์ของ 2 ผู้ร่วมก่อตั้ง Pig และ Tiger รวมกันเป็น PIGER WORKS ในปัจจุบันนั่นเองทำในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดคำพูดแรกที่ก่อเกิดแบรนด์ และนี่คือหนึ่งพลังงานหลักในการขับเคลื่อนแบรนด์มาจนถึงปัจจุบัน กว่า 15 ปีที่ PIGER WORKS มุ่งมั่นและพัฒนา ค้นหาวัตถุดิบที่ดีที่สุด การผลิตที่ดีที่สุด ทำสิ่งง่ายให้เป็นสิ่งยาก เราสามารถซื้อผ้าจากสต็อกที่ไหนก็ได้ แต่เราเริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบผ้า ออกแบบโครงสร้างผ้า คัดเลือกหา cotton ที่ดีที่สุด สั่งโรงงานที่ดีที่สุด ผลิตเพื่อเราโดยเฉพาะ เราพบปัญหาทุกวัน เราแก้ไขปัญหาทุกวัน และเราพัฒนาได้ในทุกๆวัน คำว่าหยุดพัฒนาจะไม่มีใน PIGER WORKS อย่างแน่นอน คำว่าหมดไอเดียหรือทางตัน ไม่เคยมีในสารานุกรมของ PIGER WORKS ทุกวันคือการพัฒนา ทุกวันคือการเดินไปข้างหน้า บทพิสูจน์ตลอดระยะเวลา 15 ปีเต็ม จากปี 2010 ถึงปัจจุบัน คำว่า Handcraft by PIGER WORKS มันเหมือนการใช้มือเป็นตัวกลางเชื่อมต่อความตั้งใจ ความมุ่งมั่นต่างๆ ทุกฝีเข็ม ทุกรอยเย็บ ทุกการผลิต ทุกๆความตั้งใจ สะท้อนออกมาในผลงานของเรา และเมื่อท่านได้สัมผัสกับกางเกงยีนส์ PIGER WORKS จะเข้าใจทันทีว่านี่แหละคือ Handcraft การที่ได้สวมใส่กางเกงยีนส์ PIGER WORKS มันเหมือนการที่ได้ร่วมภาคภูมิใจไปกับเรา และนี่แหละคือ PIGER WORKS